ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ ปัง
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีแล้ววันนี้เฌอปรางบอกเพื่อนๆซิว่าวันนี้เฌอปรางจะมาทำอะไรคะ
อ่า หนูปลา
เฌอปรางดูปลา ดูปลาที่ไหน ไหน ไหน โอ้ นี่ไง ว้าว ว้าว ปลาอะไรลูก
ปลาทอง
ปลาทอง แล้วเฌอปรางทำอะไรอ่ะ
ที่ปลาทอง
ฮะ อะไรลูก ไหนดูซิ อาหารปลาใช่หรือเปล่า
ไม่ ไอ้อยากไข่
อยากใส่อะไรคะ
อยากไข่ฟ้า
อยากใส่ฝาไหนเอาตักสิลูก ถ้าจะใส่ฝาใส่ฝาตักเลย อ๋อเฌอปรางกำลังจะให้อาหารปลานะเฌอปรางปลาทองมันพูดว่าอะไรเนี่ย
ว้าว
เฌอปรางปลาทองเรียกพ่อด้วยนะ เห็นไหมเห็นปากปลาทองอ่ะ เห็นเปล่าปลาทองทำปากยังไงนะ ปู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  ไหนเหมือนกันไหมไหนแม่เดี๋ยวแม่ถ่ายใกล้ๆดูสิเออเดี๋ยวดูสิโอ้โหตรงนี้มันมองไม่เห็น ตรงนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดนะ ดูสิไหนปลาทองทำปากยังไง
ทำไมหิวจัง
ฮะ
ทำไมทำไมหิวจังเลย
ทำไมเร็วจังเลย
ทำไมหิวจังเลย
เออทำไมปลาทองทำปากเร็วจังเลย เอ้า ช้อนยายหักแล้ว ไหนดู โอ้ หักหมดเลย เอาจะปังหักเองเหรอ นั่งอยู่ดีๆแล้วมันมันหักอ่ะอ๋อแล้วจะโดนยายว่าไหมนะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่มีคันใหม่ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ร้องนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อเอาคันใหม่มาให้ จะร้องทำไม ไม่ร้องหรอกลูก เดี๋ยวให้พ่อหยิบคันใหม่ให้นะ โอเคไหม เอาแล้วเป็นไรอ่ะ อืมเดี๋ยวให้อาหารปลาต่อลูก ไม่ให้แล้ว ให้เธอปลาทองมันหิวแล้วนะ เนี่ยปลาทองมันหิวแล้วนะ อืม แล้วน้องปางเป็นอะไรคะ หืม บอกแม่สิหนูเป็นอะไรลูก หืม หนูเป็นอะไร อ๋อ โอ้เป็นอะไรลูกไม่เอานะไม่เอานะไม่ร้องนะมาแม่อูมาแม่อูมามาโอ้ ไหนบอกเพื่อนๆสิเนี่ยปังได้ช้อนใหม่มาแล้วนะไหนขอดูหน่อย ไหนขอดูช้อนคันใหม่หน่อยสิ ไหนอืมได้ช้อนคันใหม่แล้วปะเราไปให้อาหารปลากัน ไม่ไปแล้วเหรอลูก ทำไมล่ะคะ หืม ไปเถอะปลาทองมันหิวนะ ไม่ไปแล้วนี่เอา ไปแล้วไม่ไปก็ไม่ไปโอเคโอเคไป น้องปังจะไปให้อาหารปลาต่อไหมคะ หืม ไม่ไปแล้วโอ้ทำช้อนหักกว่าโดนยายตีงั้นเอาช้อนไปคืนยายเอาโยนไปทำไมอ่ะ เอาช้อนไปคืนยายนะ เอาไปใส่กระปุกไว้ไป เอาไปใส่กระปุกอาหารปลาไว้นะโอเคไหม เนาะ โอเคปลาไปหยิบมาเร็ว นี่นะคะเดี๋ยวเอาไปใส่กระป๋องไว้เหมือนเดิมก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนยายตี ไปไปเร็ว นี่เราเอาช้อนคันใหม่มาแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่ดูสิ ว้าวปลาทองมันลอยอยู่หรือเปล่ามันอยากได้อาหารแล้วเฌอปรางเฌอปรางอยากป้อนปลาทองไหมคะ
มันไม่อยากบอก
ไม่อยากป้อนปลาทองแล้วเหรอ อืมไม่เป็นไรนะถ้างั้นเดี๋ยวแม่หนูป้อนเองนะมันจะกลัวโดนคุณยายตีแน่ๆเลย อืมไม่โดนยายตีหรอกลูกนี่แม่เอาช้อนคันใหม่มาแล้วเหตุจากช้อนหัก <laughs> อารมณ์ก็เลยเปลี่ยนเลยถ้างั้นแม่หนูให้ปลาทองเองนะ อ่าเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวจะปังดูนะ ปังดูนะตึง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 นี่แม่ให้แล้ว แม่ให้เองแล้วเดี๋ยวปลาทองมันจะไปงำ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  อืมนั่นกินแล้วเห็นไหมปังเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเห็นไหม อืม ปลาทองมันพูดว่าอะไร ปลาทองมันพูดว่าอะไรนะที่แม่บอกเมื่อกี้โอ้โหดูน้ำตา
น้ำตาขาเบ้า เขาไม่รักเราแล้ว
งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเฌอปรางบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูกบ๊ายบายโอ้ ดูเด็กเศร้า <laughs> อ่ะบ๊ายบายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะบ๊ายบาย ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ